องค์เอกผู้วดลนำท่านั้นแม่เมืองแพงลาน ปกครองสร้างมิถิลากว้างใหญ่ ปราบปิ่นท้องทอนเท้าแนวเนื้อนอสกุล ที่ข้ายุโกโหตุมหาราชา ขอพระองค์ทรงพระเจริญ
ขอถวายก๋วยเตี๋ยวพระเจ้าค่ะ
มันมีซอยจุติเลย
ใส่ซองเทียเราจะแม่นผม
และขอส่งเสียงสำเนียงอ่อน ผมอาทิตย์มาวอนยันซุ้มเจ้าน่ะลืมลายเดลานอ่อน ไล่รอยยิ้มแฟนทั้งหลายผมนี่แสนปราบเปลืมยังจำได้ไม่บอกอาย โอ้ยบอกอีกเถื่อเด้อน้องอายบ่ฮักพิงไปทางใด และขออยู่ในวงการร้องกล่อมแฟนทุกวันเมือง และคือสัมพันธ์ยังฟังแน่นหากวันมีแฟนแฟน พวกพี่น้องบอกเปิดนาย และมีที่แกนแฟนหญิงชาย ขอขอบคุณเด้ออีกครั้งยังจำได้ เป็นบ่ลืมโอ้ยเด้นอ โอ้โอ้โอ้เอละนาม
เอาเขาคู่หัวกระเตยแล้วเอาหูไปไปใส่แล้วว่าหัน
เต้นแต่ว่าล่าง
ผู้วดลนำตั้งไว้ราชาใหญ่ผู้ใจดี
ถ้าว่า
ไม่สีคือนันทาอยู่มาเกียงดำ ปิ่นทองคือเจ้าลูกชายเดียวของพ่อแม่หน้าตาดีแต่แท้แต่เมียซ่อนหักบ่มีข้าพเจ้าเองคือเจ้าเมืองภูวดลได้ปกครองเมืองที่ลามากกว่านานหลายฝ่านาปีประชาชนนี่อยู่ดีกินดีเต็มไปด้วยพืชพันธุ์ธัญญาหารน้องนาทาเอ๋ย
หลาย
เพคะเสด็จพี่
เราสองคนตอนนี้เปรียบเสมือนไม้ไก่ฟังนางไก่ห่วยจักสิไปวันเลงและวันทุ่งพี่ก็เลยคิดว่าอยากเห็นหน้าร้านตอนนี้ปิ่นทองใหญ่ขึ้นมาแล้วสมควรเสียพิเศษได้แล้วหรือว่าน้องคิดไว้แนวใดล่ะ
แล้วว่าโอ้น้อง นั่นท่าเองกะกัดกุ้มคือไฟสุมในหอนฮี ปิ่นท้องบ่มีหญิงในหัวใจบ่าวเท้า จากสิเบาจังได้ แต่ละมือมีแต่ได้ไปเล่นว่าวกับเสนา หรือว่าสีวันยา เพราะปิ่นทองบ่ทัน พอ
เป็นบ้ามันเอาฟอนใส่บัตรรับ
เสด็จพี่เพคะ
อันไหนน้อง
เรื่องนี้หม่อมฉันคิดว่าพอปิ่นทองเองอ่ะคงสิยังบ่ทันได้พบพ่อเนื้อคู่จังซั่นล่ะเพคะเสด็จพี่
อืมน้องคิดเช่นนั้นที
มันก็แปลกหลายอย่างอยู่เรื่องเนาะ พระองค์เอ้ย
อันใดล่ะคุณมันเลย
เฮ้ยกำลังสิเอิ้นพอดี
ข้าบอกคืนคนอยู่พระเจ้าค่ะ ขอเดชะอาญาเก้าพระพล
ขามันสั่นเกิน
ณตอนเวลาตอนนี้พระองค์เอ๋ยมอมชละ เกิดเรื่องใหญ่แล้วพระเจ้าค่ะ
เกิดเรื่องหยังเวอร์
คุณมันเลย
ตอนนี้เกิดการนิบัติการนิเมืองแปลกแปลกแล้วฝูงหมูมัจฉาหลดจักสิทำสันใดจักสิคือมัจฉาค่ะ
อ้าว
เออเออมาช้ากับมาช้า
ตอนนี้พระองค์รู้บอกการที่ปากกาดำเขาไม่อยู่ในเรื่องในบ้านของเขาเนี่ย
เอา
พระองค์น่ะถ้าบังคับไล่ปากกาดำออกจากเรื่องจากบ้านเขาไป
เดี๋ยว เดี๋ยว
พระองค์จะเกิดการนิบัติการนิเมืองสิเตะปาก
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว นี่ไปขับนะ เดี๋ยว
ขับไล่มันออกจากบ้านจากเมียเขาไป
เขาล้ำยังไง
มัน รับเลี้ยงแก้วนามา
คือมีปากกาดำสัน
เอามันเท่ากับกาดำสิ
พอแล้วนะพอพินท้องอ่ะเนาะ
โอ้ดี
อะไรไม่จะ
แม่มึงเอ้ยกูรับผิดเรียง สวัสดีพระองค์เอ๋ยตอนนี้ท้าวปิ่นทองน่ะสมควรสิวิราชพัฒน์เสหีมาแล้วนะพระเจ้าค่ะ
เหสีโอ้ยเหสี
ให้กระแสพระองค์นะชักเล่าไปเรื่อยๆพระเจ้าค่ะ
เอา
แรงว่าว
เขาเล่นว่าวว่ามันดิ
เอาแรงเล่าที
วิ่งว่าววิ่งว่าว
เออ
เดี๋ยวเขาจะเป็นเทินชุนพระปิ่นทองนะ
ไปเชิญชวนมาเดี๋ยวนี้
สิพระชักเล่าให้พระองค์
เออไปไปไป
เอาเอ้ยเดชางพ่อเขาแล้วกระหังแตกยึงยึง นักดนตรีเป็นใจดีใช่ไหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ยิกยิกยิก น้อง พระองค์ พระองค์เอ๋ย เรียนการเมื่อวันก้าวไกลความถึงว่าอะไรไม่ละไม่ปัด เลิศรีบด่วนเปรี้ยวป่าพระองค์เอ๋ยปากแบนกับเราอย่างบ่จืด
หนาวไหนนั่นเหรอ
กินข้าวกับหยังเนาะบัดนี้เนาะ
พระองค์เอ๋ย กินข้าวกับต้มป่าเสด็จแม่เอ้ย
เชิญมาโหลดเชิญมาโหลด
ข้าเจ้าว่ากินป่ามันฉลาดมันบ่แมนมันผือกว่าเก่า มามาเข้าเฝ้าเสด็จแม่ว่าอะไรไว้ละมาบัดรีบไม่พลังเป่าเร็วๆว่าอะไรไว้ละมาปัดเร็วๆ เสียงเสียง
กะจัง ว่าอุบน้อเอาให้ ย้อนคิดหลายน้ำแฟนเพิ่น แก้มเพิ่นวันละเกิน เธอ จนบิดลองงองยามน้องดอกส่องมา
คอยลองว่าเป็นดอกคลิตลก
อยากมีมนต์บังเทเดเดลา สิเสกเป่า ให้นางลง เออ เออ เออเอ โอมละลวยงวยงง ให้นางลง แล่น้ำอาย
เออเจ้าเดี๋ยวร้อนเจ้าก็ไม่ร้อนซ้ำตัว
สมบทบาทเข้ารถปิ่นทองคำคืนนี้มอบหมายหน้าที่กับพระเอกอุ๋งอิ๋งเจริญจรัส วันศิวดล พร้อมด้วยพระธิดาอุ๋งอิ๋งรัตนพร
ขอสิวดลสวัสดีครับ อ้าวขอเสียงคนสิรวยไปหนาดังๆเนี่ย เย้ แน่น้องสาวคำนำคำนั่งลงจะแล้วมาเสียตาเด็กแล้วจะยิ้มแก้วยิ้มใสแม่นแฟนไปไปถึงไหนกระแจโอ้ยแพ้บ่ไหวสร้างเป็นไห้แต่น้องคนสวยใจได้ต้นละตมหาปานไปดังตั้งน้องมองละยิ้มเห็นแต่ตาปิบปิบจะยิ้มใส่ไม่ยิ้มใส่แม่นางเอ้ยมันจะเทิงไปไปสิเบือนใส่ไปหาโคแต่ลาบัญญาเห็นตะวันปานบ้านใจใจให้ไตลงกันดีหากมีมนต์ดังคุณแผนหากมีมนต์ดังคุณแผนจะเสกให้แฟนแหลนนำตามมาจะเป่าไรมนต์คาถาจะเป่าไรมนต์คาถาให้คาถาลงหัวขมำจะทำให้เธอรู้สึกว่าลึกๆข้างในใจชายรู้ไหมมันกระวนกระวายรุมละในหัวใจจริงๆสิ่งแต่น้อยค่อยทำเป็นคนแล้วมันสมใจแฟนบ่มียานมันไหวว่าแต่ได้สุดมีฟังแม้ที่ใต้ได้เกี่ยวกับฟังน้ำตาน้องมันละของทางใจของพี่คงบ่มองมือนี้กันบ่ได้เสียนะเพื่อวางลาเพียวน้องน้องตายถ้าจำเพียงของพี่ชายเดินเดียวเธอไอถึงได้เดินเดียวเธอไอถึงได้แล้วแฟนใจมาได้เอาดียิ้มที่กี้ใจของคน ยิ้มที่กี้ใจของคนตุกจะฟังเสียงใจพี่ชายท่าทาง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 เกี่ยวเจ้ากับไฟทะแม่น้องตามมา อ้าว คนเป็นเจ้าบ่บ่นำเขาสู่ใต้คำถามไอ้จะถามไปยมน้ำแต่สิ่งที่พี่จังไงใจของไอ้สิไว้ก่อนทะลุหัดใจของไอ้สิไว้ก่อนทะลุหัดแต่จะว่าหักช่วยหน่อยบ่มาไอ้แล้วบ่มาไอ้มาไอ้เด้อ ขอบคุณรางวัลน้ำใจครับ
ฝากศิลปิน สายมือความรักความเมตตาของแฟนๆ อุ๋งอิ๋งรัตนพรเพชรบ้านแพง
ผู้เบาฟังลำเขาทำสร้างคำสิให้บอกกินเขากับยางจึงรูปล้อรอคักรอแน่บ่ต่อแล้ว ผู้อื่นคือพวกอยู่ข้างเวทีด้วยฤทธิ์น้ำเมาไอ้นั่งฟังล พับเพียบเรียบร้อยต่างกันกับเขาหากแม่แค้นก็สิเอามาเผาฟังลำเป็นหนึ่งในล้านนี่ละใช่เลยบ่เคยพอบ่เคยเห็นใจเต้นนาลาแขนขาอ่อนซ้อนอยู่ทาง หุบเลน้ำพามาตบสายตาแรงบุญบันดาลมักเบาฟังลำอยากชวนไปน้ำแพ้ลอยยิ้มหวานอายอย่าเฝ้ารำคาญออนไลน์ได้บ่ติดต่อเพื่อนทานถึงว่าผู้ชายไปเป็นกระเทยไปเบิดแล้วสาวหมอลำอยากได้แนวใจดีรูปหล่อพานบ่พาสาลำสอดแจงน้ำคำเลยต่อขอคนเนียมทางรักและคงพอจบอยู่หันเป็นอย่างกระซังมีอายอยู่เคียงข้างยามลำเมื่อยสิได้เด้บ่นอ เตรียมตัว ฟังแล้วบวนหล่อเด้พี่มักแล้วพี่เด้พอซื้อเด้บ่ขอถามตามคำมักเบาฟังลำไปนำได้บ่โรติดต่อมีบ่มีบ่รอคนจะสิกันดีแล้วแต่รอขอกระไรน้องแต่งจะคือตัดสิตัดเมื่อแบ่งใจมาสอน ใจสอนน้ำเมื่อตามัวมักบ่ฟังลำอยากขอไปน้ำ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 ที่บ้านเทคโนโลยีที่ปานจะลัวล่อจองให้หวานอย่าเน็กใจเบื่อยังไอายผู้ป้าป่าหิมพานน้องลำอยู่เทิงงานอย่าเสียอายไปหัวใจแลกเด้อ เฮ้เฮ้ เจอคนใจบ่อยไผมาแย่งหัวรองน้องก่อนเจอคนใจบ่อยไผมาแย่งหัวรองน้องก่อนบ่าวฟังลำผู้ใดเอาเดือดร้อนเดือดร้อนตายแท้แน่นอนฟังแล้วพอเราได้พี่มักแล้วพี่พอซื้อเดี๋ยวบอกขอทำตามคำมักบ่าวฟังลำไปนั่งได้บ่บ่โดนติดต่อมีบ่มีบ่รอคนจะเสียกันดีแล้วแต่รอพอก็ได้น้องแต่งจะคือตัดสิตัดเมื่อแบ่งใจมาสอน ใจสอนหน้าเมื่อตามัวมักบ่าวฟังลำอยากขอไปน้ำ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 ที่บ้านเทคโนโลยีที่ปานจะลวนล่อจองให้หวานอย่าเน็กใจเบื่อยังอายของป้าป่าหิมพานน้องลำอยู่เทิงหานอย่าเสียอายไปหัวใจแลกเด้อ อีกรอบนะจ๊ะ เจอคนใจบ่อยไผ่มาแย่งหัวรองน้องก่อนเจอคนใจบ่อยไผ่มาแย่งหัวรองน้องก่อนเบาฟังลำผู้ใดเอาเดือดร้อนเดือดร้อนตายแท้แน่นอนฟังแล้วหอนหล่อเด้พี่มักแล้วพี่พอซื้อเดี๋ยวบอกขอทำตามคำซื้อเดี๋ยวบอกขอทำตามคำ มักเบาฟังลำอีหลีเด้อ ขอบคุณค่ะ